ยังอยู่กันที่เรื่องพลังงานค่ะ MEA เดินหน้าพัฒนาระบบจำหน่ายพลังไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าให้ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ นายวิลาสเฉลยศาสตร์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่า ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา MEA ครบรอบ 65 ปี ในวันที่ 1 สิงหาคม 2566 MEA ได้จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ MEA Spark the Sustainable Future จุดประกายอนาคตที่ยั่งยืน โดยสามารถรวมเงินบริจาค ร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิ2แห่ง คือสหไทยมูลนิธิ เพื่อป้องกันการเป็นเด็กกำพร้า และส่งเสริมให้เด็กเติบโตในครอบครัวอย่างมีคุณภาพ และมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาเด็กรอบด้าน ทั้งร่างกายจิตใจ อารมณ์และสังคม พร้อมผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาเด็กอย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังมีการเสนอผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนองค์กรโดยยึดหลัก Triple Go for Goal ใน 3 ด้านคือ Go Smart Go Digital Go Green ภายใต้วิสัยทัศน์ Energy for City Life Energize Smart Living มุ่งเน้นการขับเคลื่อนพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร
ปีเราจัดงานวันนี้นะครับ MEA Spark to Sustainable Future นะครับเพื่อจะสื่อสารนะครับให้กับผู้ใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าทางตรงนะฮะที่ใช้ไฟฟ้าเราเจ้าของมิเตอร์นะครับ4ล้านกว่าราย และผู้ใช้ไฟฟ้าทางอ้อมซึ่งเป็นส่วนสำคัญคือชุมชนของกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการอีกเป็น10ล้านราย เรามี วิสัยทัศน์ในการที่จะเป็นพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร เรามุ่งมั่นที่จะเป็นการไฟฟ้าของคนเมืองมีเป้าหมายนะครับเป็นองค์กรพลังงานที่ยั่งยืน
สำหรับเป้าหมายการดำเนินงาน MEA แบ่งเป็น 3 ระยะ ได้แก่ระยะสั้น ปี 2567 ถึง 2568 Strengthen Smart Energy เป็นการขับเคลื่อนองค์กรเพื่อรองรับการเริ่มเข้าสู่ยุคการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน ระยะกลาง ปี 2569 ถึง 2570 Smart Utility จะรองรับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน เพื่อตอบสนองเมืองมหานคร โดยมุ่งเน้นการพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ และระยะยาวปี 2571 ถึง 2580 Sustainable Energy Utility จะมีการพัฒนาเป็นองค์กรที่มีความยั่งยืนด้านพลังงาน ตอบสนองเมืองมหานครในอนาคต มีโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ มีระบบสายไฟฟ้าใต้ดินในพื้นที่ชั้นใน และถนนเศรษฐกิจระยะสุดท้าย